สวัสดีค่ะเพื่อนพี่น้อง วันนี้กูรูก็จะมาชั่งกระหล่ำปีให้ดูนะคะ กระหล่ำปีหัวนี้มีสองโล กับสองขีดนะ แต่เราจะเอาไปขายไม่ได้ค่ะ จริงๆแล้วถ้าเราให้มันห่อนานๆห่อแน่นๆเอาไว้นานอีกหน่อยนะคะ มันจะมีตั้งสามโลกว่าหรือถึงสี่โลทุกหัวเลยนะคะ แต่ว่าหัวนี้มันก็ใหญ่มากเหมือนกัน แต่มันมีแค่สองโลกว่า มันก็ขายไม่ได้เพราะว่า นี่ค่ะ กูรูไม่รู้จะเอาไปทำอะไร แมงกินข้างในมันอย่างนี้นะคะพี่น้อง ใจในไส้ในมันแมงกินหมดนะคะ <laughs> กระหล่ำปลอดสารของกูรูเนี่ย มีหลายหัวด้วยที่เป็นแบบนี้ เป็นหัวแต่ว่าแมงเจาะไส้ข้างในมันเนาะ ข้างนอกไม่เป็นไรสวยงามมากเลยนะคะ แบบนี้เราก็ไม่ขายนะคะพี่น้อง เสียดายก็เสียดาย แต่กูรูก็จะเอามาดัดแปลงเนาะ ทำเป็นกระหล่ำดอง กระหล่ำปีดองขายเนาะ เราจะเอากาบที่สวยๆของมันนี่แหละ เอามาดองกับต้นหอมขายนะคะ ถ้าทิ้งก็เสียดายมันก็ยังดีอยู่นะคะ แต่ข้างในมันถ้ามันเสียเราก็คงไม่เอาเราก็จะทิ้งไป แต่ดูแล้ว กาบใบของมันเนี่ยคงไม่เป็นอะไรนะคะ มันยังสวยงามอยู่เลย มันยังสวยงามอยู่เลยนะคะ อือหือ มันก็หนักเลยนะคะเนี่ย พี่น้อง อือหือ โอ้โห หนักมากๆ ไม่มีขาตั้งกล้องเนาะ ดูก็จะให้ดูไอ้ข้างหน้าของมันนี่นะคะ ในด้านหน้าของมันก็ไม่เป็นไรนะคะพี่น้องจ๋า อืม นี่ค่ะ มันก็สวยงามนะคะ มันก็ยังใช้ได้อยู่เลย เดี๋ยวเราก็จะเอาไปล้างน้ำเนาะ ผ่าดูว่ามันสวยหรือมันไม่ดียังไง ถ้ามันไม่ดีแล้วเราก็จะไม่เอาเหมือนกัน ก็จะไม่ทำ แต่ถ้ามันเสียแต่ไส้มันเราก็จะเอา ล้างล้างน้ำแล้วก็ไปดองเนาะ แค่นี้ก่อนนะคะ เพื่อนพี่น้อง ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาชมค่ะ บุญรักษา ทุกครอบครัวนะคะ สวัสดีค่ะ